โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ เป็น คลิปวิดีโอ challenge หลังจากที่ ขี้เกียจแล้วก็ <laughs> ตามที่โพสต์ไปนั่นแหละ แล้วก็ไม่ได้ เป็นอะไรที่ทิ้งไว้หลายวัน แล้วก็ทีนี้ก็เลยมา ถ่ายชดเชยว่า เราบันทึกคลิปวิดีโอไปจนถึงวันที่3หรือเปล่า ไม่แน่ใจ ขอเวลาแป๊บนึงนะ เกี่ยวกับ challenge การไปเที่ยวภูเก็ตว่าแบบใช้เงินรวมไปทั้งหมดเท่าไหร่และใช้ ในระยะเวลากี่วันด้วยนะตอนนั้นอะ แล้วก็ไหนๆก็ทำไปแล้วก็ต้องทำให้เสร็จสิ ก็เลยโอเคเดี๋ยวขอดูก่อน มันอยู่ไหนวะ ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย <laughs> โอเค challenge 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 เกี่ยวกับ challenge ได้ถ่ายไป3วันเนาะ ก็ ถ่ายไปตั้งแต่วันที่น่าจะเป็น28 29 30ก็เหลือ31 1แล้วก็2ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาเล่ารายละเอียดว่าใน ตั้งแต่วันที่31จนถึงวันที่2เนี่ย เราใช้งบไปทั้งหมดเท่าไหร่ในการแบบ เที่ยวภูเก็ตสิ้นปีนี้ แล้วก็ ยอดรวมได้รวมไว้ยังอ่ะ ไม่ได้รวมอ่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็น่าจะไม่ได้เขียนสรุปยอดให้ว่าแบบ เที่ยวรอบนี้ใช้เงินไปทั้งหมดเท่าไหร่อะนะ แต่ก็ วันที่31อ่ะมี วันนั้นมีซักผ้าด้วย20บาท แล้วก็มีค่ากิน88บาท ค่าน้ำมันรถ80บาท ก็168 188บาท สำหรับวันที่31ที่ใช้เงินไป แล้วก็วันที่1มีค่ากินไปทั้งหมด 50บวก14 64 64บาทบวก40 164บวก40 104บาท แล้วก็วันที่2ก็ใช้ไปวันที่2เป็นวันที่เดินทางกลับ แล้วก็ใช้ค่า ใช้งบไปเป็นวันที่ค่อนข้างใช้งบค่อนข้างเยอะ ก็ มีค่าน้ำ14บาท ค่า ของกิน 51 บาท ค่าซ่อมรถ 120 ค่าตั๋ว สำหรับขึ้นไปดูวิวที่เสม็ดนางชี 50 บาทนะ เพราะว่าเลือกไปจุดชมวิวที่ราคา 50 บาท แล้วก็ค่าน้ำมันรถ 380 บาท ในวันนั้น ก็ใช้งบไปทั้งหมด น่าจะต้องใช้เครื่องคิดเลขแล้ว ขอเวลาแป๊บนึง 14 29 22 120 120 50 308 วันนั้นเป็นวันที่ใช้เงินไปทั้งหมด 615 บาท ตามนี้ ก็นี่แหละ challenge แล้วก็เดี๋ยวมาลอง รวมยอดดูกันว่า ทั้งหมดมันกี่วันอะ 1 2 3 4 5 6 วันอะ ประมาณ 6 วันมั้ง ว่าใช้เงินไปทั้งหมดเท่าไหร่ เดี๋ยวขอคำนวณแป๊บหนึ่ง 39 40 25 80 88 20 371 602 บาท เป็นวันที่ใช้เงินค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ วันที่ 29 นี่ โอ้ ไม่ว่างั้นเลย วันที่ 28 อ๋อ วันที่ 28 เป็นวันเดินทางไง วันที่ 28 ใช้เงินไป 617 บาท ทั้งหมดในการเดินทางเป็นเวลา ไม่ใช่การเดินทาง ทั้งหมดในการไปเที่ยวเป็นเวลา 1 2 3 4 5 6 6 วัน ใช้เงินไป 2,497 บาท โดยประมาณ ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการบันทึกตรงไหนผิดพลาดนะ แต่ก็ ถ้าผิดพลาดก็ไม่ได้ผิดพลาดอะไรมาก เพราะว่า พางบไป พางบไป 4,000 แล้วก็เหลือกลับมา 1,000 กว่าบาท 1,500 กว่าบาท ก็ประมาณนั้นแหละ ก็ตามนี้ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรก็คือมาถ่ายเป็นคลิปที่ค้างอยู่ก็คือ challenge ว่าไปเที่ยว ไปอยู่ภูเก็ตแล้วกันไม่เชิงเที่ยวหรอกเพราะว่าบางวันก็ไม่ออกไปไหนเลยอยู่แต่ห้องก็มีแล้วก็มีออกไปเที่ยวบ้างเป็นบางครั้ง ก็ใช้งบไปทั้งหมด 2,400 ลืม 2,947 บาทใช่ไหมเมื่อกี้ที่บอกก็ตามนั้นแหละ 2,497 บาท ก็ตามนั้นนั่นก็คือว่าเป็นนี่ก็คือคลิปแบบมาสรุปว่าสรุปยอดให้ว่าไปเที่ยวไปอยู่ภูเก็ต6วันใช้เงินไปเท่าไหร่แค่นี้แหละครับ ก็สวัสดีครับผม <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมาฟังแล้วก็ถ้าชอบคลิปไหนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากไปฟังเพลงกันด้วย แล้วก็เหมือนเดิมก็คือจริงๆก็อยากจะพัฒนา จริงๆก็มีความคิดว่าจะทำยังไงดีให้มันแบบพัฒนาไปข้างหน้าได้มากกว่านี้ แล้วพอเราคิดเยอะเกินเราก็หยุดนิ่งอยู่กับที่แล้วก็สุดท้ายก็เลยไม่ได้ทำอะไรมาหลายวัน วันนี้ก็เลยกลับมาลองเริ่มทำเท่าที่ทำได้ไปก่อน ตามที่ข้อจำกัดมี ตามที่เวลามี ทำได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น แล้วก็ทำไปเท่าที่มันจะเป็นไปได้ ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย โอเคครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู ขอบคุณครับ